แค่เอามาให้ดูเฉยๆนะครับ เพราะว่ามันขึ้นมาแล้วนะ ถามว่าทำไมถึงไม่มาบอกตอนที่มันกำลังขึ้นหรือมันกำลังเริ่มนะครับ อันนี้ผมเทรดจริงนะครับ แต่ว่าผมขายหมดละ เพราะว่าผมเทรดด้วยเฟรมที่ 5 นาทีนะครับ การตี Fibo ของผมนะ แบบนี้นะครับ จุดที่เป็นแท่งเทียนตรงนี้ มาหาปลายไส้นะ ตรงนี้ ก็ลากขึ้นไป TP แรกของผมจะอยู่ตรงนี้ TP 2อยู่ตรงนี้ TP 3อยู่ตรงนี้ ถามว่าขึ้นถึงไหม อันนี้ตอบไม่ได้นะ แต่ตอนนี้ผมขายทั้งหมดไปแล้วนะครับ เพราะว่าผมซื้อมาไม่ได้เยอะมากเนาะ ขายมาแค่ตรงนี้นะถามว่าทำไมไม่ปล่อยให้มันไหลขึ้นไปเลย ส่วนตัวแล้วจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับ ถามว่าทำไมถึงเข้าที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่าคืออะไรนะ แล้วก็การตี Fibo แบบนี้นะครับ ผมประยุกต์ใช้งานเอานะครับ ไม่ได้อันนี้นะครับ ไม่มีใครสอนนะ ในเรื่องนี้ แต่อันนี้คือคิดเองทำเองนะครับ แล้วก็วางแผนขายเองนะ ตามลำดับ นั่นแสดงว่าผมมองว่าจุดสูงสุดนะ จุดสูงสุดของตัวเนี้ยจะอยู่ที่ จุดสูงสุดจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เนี่ยผมจะวางขายอย่างเงี้ยนะไล่ไปถ้าถึงนะ แล้วถ้ากลับตัวลงต่ำกว่าเส้น MA 9 นะ ผมถือว่าหยุด หรือมีสัญญาณแสดงการกลับตัวด้วยแท่งเทียน ผมก็ขายทิ้งนะ ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนั้น ถ้าผมซื้อเยอะ แต่นี่ผมซื้อแค่ 10 เหรียญ ประมาณ 1,000 ดอลนะครับ แต่ถามว่าทำไมผมถึงขายที่ตรงนี้ทั้งหมดนะ เพราะว่าเงินผมไม่พอที่จะทยอยขายไปอย่างยอดโน้นนะ แล้วผมไม่ถือยาวไปอย่างนี้นะครับ หมายถึงว่าไม่ถือไปขายทีเดียวก้อนเดียวเนี่ยนะ โดยผมก็มองไว้ว่าอยู่ตรงนี้แหละนะไอ้เจ้า TP เนี่ยนะ TP ที่สูงที่สุดที่ผมมองนะ ตอนนี้เรามาดูกันนะครับ ด้วยความที่มันเป็นโมเมนตัมนะครับ หรือว่าการเทรดด้วยแรงเหวี่ยงนะ ตรงนี้เป็นเส้นอะไรครับ MA 9 นะครับ ตามหลักการที่ผมเคยสอนนะ ผมใช้ MA 9 ในการเข้าเทรดนะครับ และแท่งเทียนแสดงการกลับตัว การยืนยันสัญญาณของ MACD นะ หรือ RSI นะครับ ที่บอกว่ามีโอกาสขึ้นหรือขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นสัญญาณนี้นะครับ สีเขียว สีเขียวเข้มนะ ถ้ามาสลัดตัวลงมาเป็นสีอย่างเงี้ยนะครับ แบบนี้ผมถือว่ามันมีโอกาสลงนะ ก็ประมาณนั้นนะครับ อย่างที่ผมบอกเราไม่รู้ว่าจุดสูงสุดของมันอยู่ตรงไหน นะ แต่เราคาดการณ์ได้ว่าเราจะเอาที่ไหนนะครับ หมายถึงว่าตัวเราเองเนี่ยนะคาดการณ์เอาความพอใจอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ตี Fibo เอานะครับ ในมุมนี้ก่อนนะครับ ถ้าเรามองจากในพฤติกรรมนะ เราเห็นจุดต่ำสุดอยู่ตรงนี้เนาะ ผมไม่ได้เข้าตรงนี้นะครับ ผมบอกก่อนว่าผมไม่ได้เข้าตรงนี้ เพราะผมไม่ได้ดูแต่แรกนะ แต่ผมมาเห็นตรงนี้นะ แล้วผมมีเวลาว่างที่จะเทรดนะ ผมมาเห็นตรงนี้นะ ผมมาเห็นตรงนี้ ผมเลยเล่นสั้นเอานะครับ ถือยาวไม่ได้นะ อันนี้ด้วยพฤติกรรมราคาของเฟรม 15 นาที เพื่อนๆดูนะ ดูกันแบบนี้ จับตรงนี้นะครับ อย่างนี้ นั่นแสดงว่ามุมมองที่ผมมองไว้ไกลสุดในการตี Fibo เนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ แนวนี้ นะของเทรน15 นาที ตอนนี้ผ่าน TP แรกแล้วนะครับTP ที่ก่อนหน้าที่ผมบอกเนี่ยนะ แบบนี้นะครับ นั่นแสดงว่ามันยังอยู่ในหลอดตรงนี้นะ อาจจะขึ้นถึงนะครับ หรืออาจจะไม่ถึงก็ได้ นะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะถึงไม่ถึงนะ โอเคนะครับ เมื่อเรามองกันแบบนี้นะ เกิดการทำ low high low high ขึ้นมา แบบนี้นะครับ เป็น chair pattern เนาะ ด้วยความที่มันเป็น chair pattern เนี่ย ผมก็เลยมองว่ามันมีโอกาสเข้าที่ ตรงบริเวณนี้นะครับ ไม่ใช่ตรงนี้นะ แต่เป็นตรงนี้ ซึ่งมันชนะยอดนี่นะ โอเคเนาะ ถามว่าผมรู้ไหมมันจะถึงตรงไหน ผมไม่ได้รู้นะ ผมกะและคาดการณ์ตาม indicator นะครับ เครื่องมือวัดนะ ว่าเขาบอกให้หยุดตรงไหนก็คือหยุดนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูพอร์ตที่ผมเข้านะครับ แต่ผมไม่ได้ขายผมขายแถวๆนี้เองนะ ไม่ได้ไกล เพราะว่าไม่ขี้เกียจดูนะ ผมให้เพื่อนๆดูเนาะ จุดที่ผมเข้านะครับ 44 ดอลกว่าเนาะ 44 ดอล94 เห็นไหมผมเริ่มทยอยขายนะ เห็นไหมครับ ผมเริ่มทยอยขาย จนไปถึงแค่ 67 เอง เห็นไหม แค่ไม่กี่จุดเองนะครับ เห็นไหม ถามว่าทำไมถึงไม่ไปรอขายข้างบนนู้นเลย ก็อย่างที่บอกนะ การ ตัวแท่งเทียนตัวนี้มีความเสี่ยงที่จะทุบลงมา ถ้าเรามองในเทสหนึ่งนะครับ เราก็ต้องเราทยอยขายไป มันก็จะเหลือน้อยลงนะจำนวนเหรียญนะ แต่ถ้าเรามองว่าอันเนี้ยมันจะขึ้นได้ก็อาจจะขึ้นไปยาวๆเลยก็ได้นะไม่ได้ผิดอะไรนะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะมองแบบไหนยังไงนะ ถ้าทรงแบบนี้ผมว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะไม่น่าเกินแถวๆเนี้ย น่าจะหยุดละ นะ อันนี้ก็คือเอามาให้ดูเฉยๆนะในลักษณะของการเทรดที่ผม แนะนำในทริคของการเทรดรอบสั้นนะครับ ซึ่งมันเป็นโอกาสที่ดี นะ สมมตินะครับว่าเรา เข้าด้วยเทคนิคเมื่อกี้นี้ที่ผมบอกนะ จุด SLTP อยู่ที่ไหนนะ15ใช้10ใช้5นาทีนะ ตรงนี้นะครับจุดเข้าซื้อ ตรงนี้ SL โอเคเนาะ SL อยู่ตรงนี้ ถ้าเรามองว่า 1.5x นะครับ 1.5x ตรงนี้ 1.78 นะครับ หรือว่า2เท่าอ่ะ ดีว่า2เท่านะ ก็คือ3กว่านะครับ3กว่า 1.5 แล้วกันนะ ประมาณนี้ เห็นไหมครับ TP ไปแล้ว SL อยู่ที่ 1.78 TP อยู่ที่ 2.5 หรือ 2.8 เห็นไหมครับ อย่างนี้ก็ได้ หรือ1ต่อ1นะ เพราะว่ามันเป็นเทรนสั้น โอเคเนาะ นั่นแสดงว่าตรงนี้ TP ไปแล้วตอนนี้เพื่อนๆมาดูตรงนี้ ตรงนี้นะครับ สัญญาณบูลลิชเกิดขึ้นตรงนี้นะ ต่อมากราฟขึ้นนะ จุดวางแผนเข้าซื้อทั้งหมดอยู่ที่นี่ SL อยู่ใต้นี้ โอเคเนาะ TP อย่างที่ผมบอกวัดได้2แบบ ในส่วนตัวผมสามารถที่จะวัดจากตรงนี้มาหาตรงนี้ได้ โอเคเนาะ นั่นแสดงว่าผมมองไว้แค่นี้ 1.2 เปอร์กับ SL 0.7 เปอร์นะ หรือ มองว่าถ้าเข้าตรงนี้แล้วเรา จับแบบนี้ หมายถึงตรงนี้นะครับ เราจุดเนี้ยแล้วเราลากมาอย่างนี้ แล้วก็แบบนี้ก็ได้ เห็นไหมครับ มันก็ขึ้นไป เทที่นี่ก็ได้ มันแล้วแต่เรามองนะ มันอยู่ที่มุมมองเราว่าเราจะใช้วิธีไหนในการทำแบบเนี้ยตีฟิโบเนี่ย แต่มันมีตัวมาตรฐานอยู่นะครับ ส่วนตัวแล้วไม่ได้ให้ ความ ใส่ใจ กับบางเรื่องนะ แต่มันก็เป็นโอกาสนะ ก็ประมาณนี้ ตรงนี้ถือว่าสุดแล้วสำหรับถ้าเกิดเราตีแบบนี้ ตรงนี้ถือว่าสุดละ นะมันอาจจะย่อตัวลงหรืออาจจะไปต่อ อันนั้นอีกเรื่องนึง นะ ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ